สวัสดีครับ สวัสดีผม สวัสดีเพื่อนๆคอบอลและนักลงทุนลูกหนังทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมป๋าหนุ่มไข่เค็มกันอีกเช่นเคยครับผม โดยวันนี้ก็มาให้ทีเด็ดบอลกันเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้จัดมาให้3คู่ครับผมเป็น ศึกพรีเมียร์ลีก1คู่นะฮะ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะ และเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นซัสโซโลครับเจอกับสเปเซียนะและอตาลันต้าครับพบกับเอมโปลีนะครับผม มาดูคู่แรกกันก่อนเลยนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลนะ คู่นี้เจอกันเวลาตี 3นะครับผมของวันนี้นะ โดยวันนี้นอตติงแฮมครับจัดทัพมาในระบบ 4-3-2-1 นะฮะ ส่วนนิวคาสเซิลครับจัดมาในระบบ 4-3-3 นะฮะ สภาพความพร้อมของทีมครับฝั่งนอตติงแฮมนะ ดูจะมีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเยอะนะครับผม และทีมวันนี้อาจจะไม่เต็มรูปแบบสักเท่าไหร่นะ ส่วนนิวคาสเซิลเองก็มีเจ็บอยู่นะ ก็มี โจลินตันครับที่ติด โทษแบนนะยังติดโดนใบแดงไปนะ ยังไม่ได้มาช่วยเพื่อนในเกมนี้นะผม และในวันนี้ครับเจอกันที่บ้านของนอตติงแฮมนะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับผม ล่าสุดนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้2-0ครับในบ้านนะ ในเกมในบ้านของนิวคาสเซิลเองนะผม เมื่อปีที่แล้วนะ มาดูสถิติ10เกมหลังของทีมเจ้าบ้านนะผม10เกมเอาชนะไปได้แค่2เกมนะฮะ และเสมอ3เกมนะแพ้ไปถึง5เกมกันเลยทีเดียวล่าสุดก็แพ้ให้สเปอร์ครับ3-1นะครับผม เล่นเป็นทีมเยือนนะครับ ก็พ่ายให้กับสเปอร์ไปครับผม แล้วมาดูสถิติ10เกมของนิวคาสเซิลนะ10เกมหลังสุดเอาชนะไปได้4เกมฮะ เสมอ3และแพ้3เกม ล่าสุดชนะวูฟแฮมตันไปครับในบ้านนะ2-1นะครับผม ก็ อันดับ คะแนนในตารางนะครับผมนิวคาสเซิลครับอยู่อันดับที่5ครับมีอยู่44แต้มนะครับผม ในขณะที่นอตติงแฮมครับอยู่อันดับที่14ครับมีแค่26แต้มแค่นั้นเองนะ โดยเกมวันนี้ครับคู่นี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะมาบ่อยนะครับ ใน การเจอกันในรอบก่อนๆนะ และมองดูแล้วเกมนี้ครับนอตติงแฮมขาดผู้เล่นไปเยอะนะ น่าจะ ต้านทานทางนิวคาสเซิลไม่ไหวครับในราคาวันนี้ครับนิวคาสเซิลเปิดมาต่อ ครึ่งควบลูกนะวันนี้ให้นิวคาสเซิลไปนะครับผม ครึ่งควบลูกไม่มี น่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะยิงสกอร์ที่ขาดได้นะ แล้วมาดูคู่ต่อไปนะครับผมซัสโซโลครับเจอกับสเปเซียนะ วันนี้เจอกันที่บ้านของซัสโซโลนะ มาดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับผม เกมล่าสุดก็เสมอกันไปนะครับ2-2 โดยคู่นี้ครับยิงกันสกอร์ไปสูงซะส่วนมากนะ แล้วก็เป็นซัสโซโลเองครับที่เอาชนะไปได้มากกว่านะ มาดูสถิติ 10 เกมหลังสุดของเจ้าบ้านครับผมเอาชนะไปได้5เกมครับเสมอ2และแพ้ไปแค่3เกมแค่นั้นเองนะ เกมหลัง5เกมนี่แพ้เกมเดียวแค่นั้นเองนะ และชนะ3ครั้งติดเลย ล่าสุดก็เอาชนะเอสโรม่าไปครับ3-4นะครับเล่นเป็นทีมเยือนครับผม ราคาครึ่งควบลูกนะ สำหรับแฟนๆซาโซโลก็ น่าจะมีชัยกันไปนะ สถิติ10เกมหลังสุดของสเปเซีย10เกมครับเอาชนะไปได้แค่2เกม เสมอ3เกมและแพ้ไปถึง5เกมนะครับล่าสุดก็เอาชนะอินเตอร์มิลานไปนะครับในบ้าน2-1ครับผมแต่ราคานี้เปิด อินเตอร์มิลานต่อมานะฮะ คนนี้ก็ แฟนบอลสเปเซียก็น่าจะมีกำไรกันอยู่นะครับผม และอันดับ คะแนนในตารางนะครับ ซัสโซโลครับอยู่อันดับที่13นะมีอยู่33แต้มนะครับผม และสเปเซียครับอยู่อันดับที่17มีอยู่24แต้มนะ ในวันนี้มองดูแล้วครับ ซัสโซโลครับเล่นเกมในบ้านน่าจะไม่มีปัญหาผมและราคาเปิดมาแค่ครึ่งลูกนะฮะ คู่นี้ให้ซัสโซโลไปครับ ต่อราคาครึ่งลูกครับ เก็บแต้มในบ้านได้แน่นอนครับผม แล้วมาดูอีกคู่นึงกันนะ เป็นคู่สุดท้ายครับเป็นศึกกันโซเซเรียอานะ อตาลันตาครับเปิดบ้านพบกับเอมโปลีนะครับผม คู่นี้เจอกันที่ สนามที่บ้านของอตาลันตานะสถิติพบกันของทั้งสองทีมนะครับผม ล่าสุดเอมโปลีก็พ่ายให้กับอตาลันตาไปครับ0-2นะ ดูแลเกมในบ้านนะครับไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผม ของทั้งสองทีมเลยนะ แต่เล่นเป็นทีมเยือนนี่ จะเป็นฝ่ายชนะซะมากกว่านะครับผม <coughs> และมาดูสถิติ 10 เกมหลังของอตาลันตาครับ เอาชนะไปได้ 3 เกมครับ แพ้ 5 เกมและเสมอ 2 เกมนะ ล่าสุดก็พ่ายให้กับนาโปลีไป 2-0 นะครับ ในราคาครึ่งควบลูกนะครับ มาดูทางฝั่งของนาโปลีกันบ้างนะครับผม 10 เกมหลังครับ เอาชนะไปได้แค่ 2 เกมนะ เสมอ 4 และแพ้ไป 4 เกมนะ หลังสุดนี่ แพ้ 3 เกมรวดเลยนะผมของสำหรับ เอมโปลีนะ ล่าสุดก็แพ้ อูดิเนเซ่นะไป 0-1 นะ แพ้ในบ้านของตัวเองด้วยนะผม ช่วงนี้ก็ ส่งไม่ดีเท่าไหร่ฮะสำหรับเอมโปลีนะครับผม อันดับตารางในคะแนนก็อตาลันตาอยู่อันดับที่ 6 นะครับ มีอยู่ 42 แต้มนะ และเอมโปลีครับอยู่อันดับที่ 14 มี 28 แต้มนะ แต่มองดูแล้วในเกมวันนี้นะครับผม เล่นในบ้าน ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ จากการเจอกันมาของทั้ง 2 ทีมนะ แต่วันนี้ราคา อตาลันตาต่อมาลูกควบลูกครึ่งนะครับผม วันนี้ขอลองไปทางเอมโปลีแล้วกันนะ อตาลันตาอาจจะชนะนะ แต่ สกอร์น่าจะไม่ขาดนะผม ขอลองเอมโปลีแล้วกันนะผม แล้วฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นด้วยนะครับ หรือชอบเหมือนกันนะครับ จะตามก็ได้หรือจะสวนก็ได้นะครับผม แต่ฝากไว้ด้วยนะ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม หรือจะเข้ามาติดตามผลงานป๋าทางเพจก็ได้นะ หรือจะเข้ามาพูดคุย กับป๋าก็ได้นะ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ